สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ いきいき Nihongo คณะศิลปศาสตร์สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะคะ วันนี้เรามาเริ่ม อี พี แรกด้วยหมวดหมู่คำศัพท์ง่ายๆกันค่ะ นั่นก็คือหมวดหมู่ ดอกไม้นั่นเองค่ะ อยากชมกันแล้วใช่ไหมล่ะ ไปดูกันเลย
เรามาเริ่มที่คำศัพท์คำแรกกันค่ะ ปุรุเมเลีย ปุรุเมเลีย ดอกลีลาวดีหรือดอกลั่นทม โรสึ โรสึ ดอกกุหลาบ
ยูริ ยูริ ดอกลิลลี่
ฮิมาวาริ ฮิมาวาริ ดอกทานตะวัน โคคิคุ โคคิคุ ดอกเบญจมาศ ไบคะ ไบคะ ดอกบ๊วย รัน รัน ดอกกล้วยไม้ บุเก้งบีเลีย บุเก้งบีเลีย ดอกเฟื่องฟ้า โบตัน โบตัน ดอกโบตั๋น ยักกุรุมากิคุ ยักกุรุมากิคุ ดอกคอร์นฟลาวเวอร์
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหมวดหมู่ดอกไม้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ น้องๆอย่าลืมท่องจำและนำเอาไปใช้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
จัดทำโดย นักศึกษาสาขาภาษาญี่ปุ่นธุรกิจ คณะศิลปศาสตร์ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆนะคะ